สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมน้อง Sho Chanel นะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอปิดเสียงแล้วก็ปิดเสียงเพลง แล้วก็ปิดเสียงการแปลงร่างอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะกลบเสียงผมนะ เพราะว่าผมใช้ที่เป็นนะเสียงมันก็จะเบาหน่อย แล้วก็จะแหลกด้วย แหลก แล้วก็อย่างแรกก็คือเดี๋ยวนะ วันนี้ผมจะมาสอนทำโอจาสวายนะครับ อย่างแรกที่เรามีก็คือ ที่เราต้องมีเลยนะ ก็คือ โอจาไลอาเวล40โอจา แล้วก็นั้นเวล โอจาไกเวล40แล้วก็โอจาปกติเวล40ครับ แล้วก็เราต้องมีตัวนี้ด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยนะครอบล่าเพนต้าอะไรสักอย่างนั่นแหละ เนี่ย อ๋อ อยู่ใน ครอบว่าอยู่ในเด็กอะไรสักอย่างนั่นแหละฮะ เราต้องมีนะฮะแล้วก็ ทีนี้วัตถุดิบที่ต้องทำก็คือ วัตถุดิบที่เราต้องมีก็คือ อย่างแรกเลยนะฮะต้องมีก๊าซสวายลม ก๊าซ ไหนวะ สวายไฟ ไอ้นี้2อันนะครับสวายลมกับสวายนี้ต้องใช้ไอ้เจมอันเนี้ย2อันนะฮะ ใช้ทั้งหมด6อันนะฮะถ้าจะแบบว่านั่นนะแล้วก็ถ้าไม่อยากเสียก็จะมีหลายวิธีนะฮะแต่ผมยังไม่รู้เลยผม2อันเนี้ยผมไปแลกมา ส่วนไอเจมสีฟ้าๆเนี่ยต้องเอาไปต้องฆ่าคนนะฮะต้องฆ่า แบบว่าขอเทรด PVP คนอื่นอย่างเงี้ย ก็จะได้มานะฮะ ก็ประมาณนั้นครับ ก็ใช้แค่นี้แล้วก็ไปที่ยิมนะฮะ วันนี้ผมโคตรดีใจอ่ะผมได้เพื่อนตั้ง2คนเนี่ย แล้วก็ไปที่ยิมนะฮะ แล้วก็มาไปคุยกับตัวคราฟนะครับ คุยกับตัวคราฟตัวนี้นะฮะ คุย แล้วก็มานี่ แล้วก็นี่แล้วก็คราฟก๊าซสวายนี้นะฮะใช้ มีก๊าซสวายลมแล้วก็สวายไฟแล้วก็ชิ้นส่วนวิญญาณก็คือไอ้ลูกน้ำที่ผมให้ดูเมื่อกี้แหละกดไปฮะแล้วก็ผมจะได้มาแล้ว นี่เป็นสวายนะฮะ ก็จะได้มาแล้วนะฮะ แล้วก็ทีนี้ก็คือไปที่คือเกือบถึงโลกไฟนะครับ คือผมกะคือโทรศัพท์ผมจะตัดไม่ได้นะถ้าจัดเป็นชั่วโมงเลยนะ ก็เลยไม่ได้ตัดนะ ก็ทนดูไปหน่อยแล้วกันนะฮะ วันนี้โคตรดีใจเพราะว่า ครั้งแรกที่มีเพื่อนนะ เพราะว่าผมไม่เคยมีเพื่อนเลยฮะอันนี้พูดจริงจังเลยนะเพราะไม่มีใคร <laughs> คือแบบก็เล่นเกมก็คนเดียวอะอะไรเงี้ยถ้าจะคุยก็คุยแบบแป๊บเดียวแล้วก็หายอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่เคยมีเพื่อนสนิทสนิทเลย เนี่ยเพิ่งมีแค่2คนนะที่แบบว่าติดต่อแล้วก็คุยเล่นจนดึกดื่นป่านนี้ได้ เคลียร์ค้างเยอะ ค้าง ตอนนี้ก็เวลา 01:42 น.นะฮะ แล้วก็พอเราได้เสร็จเราก็มาที่นี่ฮะทะเลทราย ไปหา คนใช้โอจานะฮะคนใช้โอจา มันชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อไม่ ค้างโอ้ อยู่ถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวตรงนี้แหละ อยู่ แป๊บนะฮะ มีทางให้ลงอยู่ลงมาทางนี้โอเค ส่วนที่อยู่ของมันก็น่าจะอยู่โอ้ย ตรงแถวนี้ละมั้ง ใช่ปะ อยู่ลอกตามสืบอะไรเงี้ย นี่ไงอยู่นี่ อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วคุยเลยนะฮะเราก็จะได้ มาแล้วจะได้มาแล้วนะฮะ เอ้า ทำไมผมไม่ได้ล่ะ อ้าว ไงอะนะหรือว่าต้องแปลงร่างใหม่ก่อนเลยไง ไหนลองดู เอ้าผมน่าจะได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า ทำไมผมยังไม่มีอ่ะ นี่ไงต้องแปลงร่างใหม่จริงด้วยนี่ฮะ ก็วิธีการใช้สวายก็แบบว่า กดใช้ฮิว กดเลข2แล้วก็กดนี่ฮะใช่ปะหรือไง โอเคใช้ได้เลยนะฮะสวาย นี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสวายนะฮะเย้ได้แล้ว ก็กว่าจะทำได้ใช้เวลาหลายวันมากเลยฮะ โอจาสวาย สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวความสามารถสวายนะฮะโอเคนะบ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ยังถ้ามีใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ